การทักอารมณ์ เช่น อารมณ์โกรธ เมื่อเราเริ่มท่องทักอารมณ์โกรธ แต่อารมณ์โกรธมันกลับโกรธมากขึ้นขณะท่องทำอย่างไรดีคะ
เวลาอารมณ์โกรธเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือหักห้ามอารมณ์โกรธได้มักจะมีอยู่2ประเด็นก็คือประเด็นแรกความโกรธเวลาเกิดขึ้นแล้วเราไปตอบสนองต่อความโกรธต่อ พอตอบสนองต่อ ทักไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีทางหยุดเพราะการตอบสนองแต่ละรอบมันคือการดึงเอาความโกรธนั่นแหละ ออกมาอยู่เรื่อยๆเพราะความโกรธเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยปกติมันทำหน้าที่อยู่บนจิตใจเราสักพักหนึ่งมันก็ดับไปแต่ถ้ามันได้รับการตอบสนองไปแล้วเนี่ยมันจะไปดึงเอาส่วนที่เป็นอนุสัยคือความโกรธ โทสะจากข้างในที่มันเป็นส่วนของ กิเลสสังโยชน์ทั้งหลายอยู่ในใจของเราเองใจเราเนี่ยมันถูกสะสมไว้ด้วยอารมณ์เหล่านี้อยู่แล้วและพร้อมที่จะตอบสนองต่ออารมณ์ที่มันคุ้นเคยและเป็นแบบเดียวกันอย่างนี้ อยู่แล้ว แต่พอมันเกิดการตอบสนองนั่นหมายถึงว่าการทักอารมณ์ไปด้วยและเกิดการตอบสนองอารมณ์ไปด้วยมันจะยังไม่หยุดมันจะเป็นแบบนี้เสมอ อันดับที่สองก็คือ ถ้าเราทักอารมณ์ ที่เป็นตัวอารมณ์แล้วมันยังไม่หยุดในขณะนั้น มันจะมีการ คิดต่อ จากอารมณ์นั้น หลักการก็คือว่าเวลาที่เราทักอารมณ์เนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจไปด้วยว่าหนึ่งอย่าอยากดับอารมณ์อย่าทักเพื่ออยากดับอารมณ์ การทักอารมณ์เพื่อให้รู้จักอารมณ์ว่านี่คือความโกรธความโกรธกำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังมีความโกรธความโกรธกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกความโกรธปรุงแต่งให้รู้แบบนี้ แล้วการที่เราทักอารมณ์แล้วอันดับแรกคืออย่าอยากดับอารมณ์สองอย่าคิดต่อจากอารมณ์สามอย่า ห้ามไม่ให้อารมณ์นั้นเกิดขึ้น สี่อดทนในขณะที่ทักอารมณ์เนี่ยให้อดทนที่จะเห็นอารมณ์นั้นตรงๆห้า เราจะต้องเห็นการดับไปของอารมณ์ด้วยตัวของอารมณ์เองไม่ใช่เราเป็นผู้เข้าไปดับมัน แต่ที่เป็นแบบนี้มักจะมาจากการที่เรายังมีพระรัตนตรัยแนบติดกับจิตยังไม่ดีพอจึงเกิดการทักอารมณ์ไม่เท่าทันต่ออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นฉะนั้นก็อยากจะให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยในระหว่างที่เรายังควบคุมอารมณ์โกรธไปได้กลับมาระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำๆซ้ำๆไว้ในระหว่างนั้น จะเป็นผลดีกว่า